สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะราย10วันนะคะ เป็นของคนเกิดวันพุธนะคะราย10วันก็คือวันที่ 11 จนถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนะคะ 63 เนาะของคนเกิดวันพุธจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอพรกันก่อน ขอพรกัน โอมสิกเนสายนะมหาขอความแม่นยำจงบังเกิด ก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ Facebook นะคะ Facebook Fanpage นะคะนะเข้ามาได้เลยอาจารย์เมโอมาริโอมพิฆเนศนะคะ ก็จะมีไลฟ์สดทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทุกวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะก่อนวันหวยออกนะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดด้วยราศีใดจะมีโชคนะคะ เข้ามาติดตามได้นะคะ บน YouTube อย่าน้อยใจนะ เพราะว่าบางทีมันเหมือนพอเราทำสตรีมมิ่งบน YouTube แล้วยังมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะนะ โอเค อ่ะ ของคนเกิดวันพุธนะ งาน เงิน ความรัก สุขภาพ งานต้องบอกว่าของคนเกิดวันพุธช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวัง มีเกณฑ์ทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพราะด้วยความที่ตัวเราอาจจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ใครพูดอะไรก็ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานหรือคนที่มีอายุงานมากกว่านะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อย เขาพูดเขาเตือนอะไรเราก็ต้องยอมน้อมฟังเนาะ รับฟังแล้วก็เอามาปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ย ให้คิดซะว่าคนข้างนอกคนอื่นที่เขามองที่เขาพูดแสดงว่ามันก็เหมือนกระจกสองเงาไง เราอาจจะไม่รู้ตัวเอง เพราะด้วยความที่ตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองสูง เนาะเชื่อมั่นในตัวเองสูง ถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละ แต่ถ้าจะให้ดีอ่ะ เพิ่มอีกนิดนึงคือการยอมรับฟังคนอื่น มันจะยิ่งทำให้คุณดูน่ารักมากขึ้นนะคะ อ่ะต่อไป เงิน เนาะเงินการเงินใบนี้จริงๆถามว่างานเงินดีไหม ถามว่าติดขัดไหมก็ไม่ถึงกับติดขัดนะไม่ได้ติดขัดนะแต่อีกมุมหนึ่งใบนี้ไม่มองว่าผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะคะแต่ช่วยเหลือในที่นี้ไม่ได้ช่วยเหลือเรื่องเงินนะแต่เป็นการช่วยเหลือเรื่องงานหรือแนะนำเรื่องงานมากกว่า หาเงิน แนะนำให้หาเงิน นะคะมีอะไรปรึกษาเขาได้ปรึกษาท่านได้ผู้ใหญ่ที่เรานับถือที่เราเคารพนะคะ ต่อไปความรักใบนี้บางครั้งต้องบอกว่ายึดติดกฎเกณฑ์หรือเกาะตีกรอบระเบียบมากเกินไปหรือเอาตัวเองเป็นที่ตั้งมากเกินไป นะคะเพราะฉะนั้นหัดรับฟังคนรอบข้างฟังความคิดเห็นคนข้างกายนะคะในเรื่องของความรักไม่งั้นชีวิตคู่มันจะอึดอัดนะคะหรือแม้กระทั่งคนโสดนะคะแม้กระทั่งคนโสดต้องบอกเลยว่าคนโสดเนี่ยจะเป็นอะไรที่ ยึดสเปค ไม่ได้แบบนี้กูก็ไม่เอา ก็ถ้าอายุน้อยๆอยู่มันก็โอเคนะแต่ถ้าอายุเยอะแล้วก็มันไม่ต้องเลือกอะไรไหมขอให้เป็นคนดีและเข้ากับนิสัยเราได้ก็พอ นะ รักเราได้ รับเราได้รักเราด้วยเนี่ยแค่นี้ก็โอเคแล้วอยู่แบบมีความสุขแล้วนะสุขภาพใบนี้คือธาตุไฟนะคะ ไข้หวัดปกตินะคำว่าธาตุไฟเนาะก็คือ อุณหภูมิในร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับพวกไข้หวัดพวกไข้ต่างๆอาจจะเป็นพวกไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่ไข้ทั่วไปเนี่ยหรืออาจจะเป็นแค่ไข้เบาๆก็ได้นะคะนะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะดื่มน้ำเยอะๆทีนี้มาดูที่บทสรุป ใบนี้ถ้าเป็นภาพรวมทั้งหมดบอกอย่าท้อ นะคะบอกว่าอย่าท้อ ปัญหาทุกอย่างที่เข้ามา ตัวเรามาแก้ไขได้เคลียร์ได้ เขาถึงบอกว่าอย่าท้อนะสู้ๆนะคะอ่ะมาดูเรื่องงาน จริงๆอ่ะใบนี้คือการมีความมั่นใจ เลยให้เป็นเหตุให้ทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ถูกไหมแต่ใบนี้คือเขาเตือนละปัญหามันอาจจะจุกจิก ผู้ใหญ่เขาอาจจะพูดอะไรที่มันจุกจิกจนเราแบบรู้สึกรำคาญรู้สึกน่าเบื่อ นะอันนี้ในที่ทำงานนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ปล่อยผ่านไปเถอะ เราแก้ไขได้เราเคลียร์ได้นะคะเขาพูดอะไรเราก็รับฟังไปไม่ต้องไปโต้เถียงจบ อ่ะการเงิน ก็บอกแล้วว่าอย่าท้อปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือเขาชี้ช่องให้เราได้ นะคะแต่ถามว่าช่วยเรื่องตัวเงินเลยไหมไม่นะ อ่ะความรัก ปัญหาจุกจิกนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณลดในเรื่องของการตีกรอบหรือกฎเกณฑ์ของตัวเองลง ลดการตีกรอบของตัวเองลงลดการ ลดกฎเกณฑ์ของตัวเองลงอ่ะ ปัญหาคุณจะไม่จุกจิกเลย นะคะนะมีอะไรคุยกันดีที่สุดนะคะรับฟัง กันและกันดีที่สุดนะคะ อ่ะ ธาตุไฟ ระวังเรื่องพวกไข้หวัดอะไข้หวัดใหญ่ นะหนักๆเลย เพราะ2ใบประกบกันก็เป็น ยังเป็นธาตุไฟอยู่นะคะ ก็ ดื่มน้ำมากๆพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ ถ้ารู้สึกไม่สบายก็ เริ่มกินยาเริ่มไปหาหมอดีที่สุดนะคะ อย่าปล่อยให้ถึงกับทรุดนะจ๊ะโอเคสำหรับคนเกิดวันพุธก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะคะเพจ Facebook นะคะ อาจารย์เมโอมาริโอมพิฆเนศนะคะฝากติดตามด้วยแล้วก็เข้ามาได้นะคะ เพราะมีไลฟ์สดอยู่เนืองๆนะทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งให้ด้วย สวัสดี